เหี้ย
Come on, let's clear the way for the handcart.
โอเค
เล่นไงวะลืมแล้ว
เออทุยปัญญาอ่อนอะไรอ่ะ
เฮ้ยตอนนั้นเรามาถึงตรงนี้เลยเหรอ
อันนี้ใครเนี่ย อ้าว
กูเนี่ย
ไม่
ใคร เลโก้เหรอ
เลโก้
แล้วมันขึ้นไปไงอะ เดี๋ยวให้ไปทำอะไรเปล่า
อะไรอ่ะซูม
แบกไปด้วย
There she is. We're closing in.
อ๋อให้หาช้างนี่ไง
เฮ้ย
นี่พาลงมาด้วยใครมัน นี่คืออะไร วะ
We can't get going with this barrier in the way. Oh, what's up with those dolls?
เนี่ยไอ้ลูหุ่นนี่มีอีกอะ
มันให้พาไปไหนอะ
เออเด็กกำลังคิดอยู่ว่า
ให้พาไปไหนเอา ให้พามายืนด้วยกันเปล่า
เรื่องใจเย็น
ตรงนี้มีที่เด้งดึง มันมีเครื่องบินนะ เดี๋ยวมันให้เล่นรถเลื่อน ยังไงงง <laughs> เป็นโรคอะ
Pow, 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 pow!
เปล่าเปล่าเหี้ย
อ้าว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 
ไอ้นี่บ้านะฮะ
ตุ้มตะระดุมตุ้มตุ้มตะดุมตุ้มตุ้มตุ้ม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมข้างบนมีอะไรด้วยวะขึ้นกันไปไงวะ
อะไร
ขึ้นไปไงอะไอ้เครื่องบินอะ
ขึ้นเป็นไงหมายความว่าเนี่ยเธอก็กระโดดขึ้นไปดิ
เครื่องบินอะ อ๋อเงี้ยเหรอ
เออ
อ๋อ
เขาจะบ้าแล้วเหี้ย เฮ้ยตกตก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนะถ้าอย่างนี้ก็แสดงว่าโดด
Hey, what's this?
นี่ไง มีอะไรด้วย
What?
เอาเอา
Let me out, you dumb dolls! Help!
เอ๊ะนี่ไง เครื่องบินเดี๋ยวนะ
Crazy dolls!
นี่กูก็ไม่ลงอะไรอยู่ตรงนี้วะเนี่ย
Looks like it's working. I bet there's more.
ไหนทำอะไร เนี่ยเหรอ ยังไงต่อ มีคนเป่ารถ ให้วางให้ถูกตำแหน่งบ่อยแวน
คิดว่าน่าจะใช่ เออใช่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 ต้องวางให้ถูกตำแหน่ง
อันนี้ก็ถูกไม่ใช่เหรอถูกวะ
ไม่รู้
เดี๋ยวอันนี้คือใคร นี่ไงคนถือเฟืองต้องวางตรงนี้ไม่ใช่วะ
เอาดิ
เออเนี่ยถูกละ อ๋อแล้วอีกตัวหนึ่งก็มาวางด้วยกันเอาไอ้ตัวไอ้ตัวผู้หญิงไปไหน
ไง อะไร
All right, now we just need someone to work the gate.
What the fuck
ไอ้ตัวนี้ทำอะไร นี่นี่นี่ไว้นี่ เออ
โอเคอ๋อก็ต้องอย่างนี้โอเค
easy แบบว่าอะไร
เออ
อันนี้อะไรอ๋อ
easy โอ้ยอย่างแรงอ่ะไอ้สัส
This doesn't look like the way to the
โอ
เครื่องอย่างแรง
castle.
Told you to trust me.
้ไดโนเสาร์ เฮ้ยเยี่ยมเล็กด้วย
Was that a dinosaur?
Yeah, we're in Dino Land.
Whoa!
เฮ้ยโลกไดโนเสาร์
Beautiful!
Jurassic World
Sure is.
แต่แต่
And it takes us straight to the castle.
เดเด เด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  โอ้ยชนแม่งเลย
A sleeping dinosaur.
เหี้ยไก่หลับ โดโด
What happened to your straight to the castle route?
โด โด
I didn't put the dinosaur there.
อะไรครับ stream อยู่
Oh, whatever. Let's just find a way to clear the track.
What?
<sighs>
อะ
Oh.
How?
ยุ่งได้ยุ่งได้
อยู่ไม่ได้ ใช่ไหม
Maybe that one can help us.
Yeah,
สี่หมื่น
or eat us.
เย้ไอ้นี่ไง งูผสม งูผสมเต่า
โอ้หน้ามันเหี้ยมากเลยอ่ะแป๊บนึงนะ
ไอ้เหี้ยแว่นมึงจะกดหาพ่อมึงตอนนี้เหรอ
<laughs>
ไอ้เหี้ยนี่
อะไรมาละมาละ
เฮ้ยนี่ไงมันทำได้เหี้ย
เอ่อ
แค่แว่น
This one's mine.
ตายสิกับมึงอะ
เฮ้ย
<laughs> You take the red one on the platform.
เฮ้ยยังเดือดอะไรวะนะ
นี่คืออะไร
What the fuck
อ๋อขึ้นขึ้นขึ้นแล้วลง
ไอ้เหี้ยเนี่ย
ขึ้นลงเพื่ออะไรอะ เดี๋ยวนะ
ไม่ได้เออ
อ๋อนี่ไง
เดี๋ยวนะ
นี่แต่มางี้มางี้มางี้แว่นมางี้มางี้ ไม่ให้ไปทำอะไรกับตัวนั้นเหรอ
เย้ย
นะ นี่ไงขึ้นไป
โอ้เหี้ยเลยนะ
เฮ้ย โอเคโคตรเท่ อ่ะกูทำไง
จะพูด
มึงก็ต้องสลับมาด้านนี้ดิ ไปงั้นไงอะ สลับยังไงให้มันมาด้านนี้ ไปทุบอันนั้นเปล่า ลองทุบดิ ทำอะไร อ๋อโอเค ต้องนี้ก่อนต้องอันนี้ก่อนยกอันนี้ก่อน เออ
นั่นแน่นั่นแน่ไอ้เหี้ยนี่
<laughs>
วิ่ง ว้า
ด่านมหาโหด ไปทัน ไปไม่ทันมึงตายนะ
ไม่ทันก็เหี้ยแล้วไอ้สัสมึงดูดิ ไอ้เหี้ยเต่ายังเร็วกว่าแม่งเลย
เอาเร็ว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  เยี่ยนี่
เอาเอาดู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  ยิงจะฆ่ากู
ไม่ต่อ ทุบไป เออแล้วก็กูก็ไอ้นี่อย่างนี้อ่ะมันลงไงวะ
อาร์ ที แอลทีดาว
เออเออลืมลืมลืม นี่ไงแล้วก็พังไปใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่อันนี้อันนี้ไอ้เหี้ยนี่
อ่ะ ไปไปมึงอะ
โอ้ยังเดือด แล้วไงต่อ
มันมีอะไรตรงนั้นปะ อ๋อโอเคโอเคโอเคมึงต้องลงมาข้างล่างก่อนลงมาข้างล่างก่อน รอแป๊บนึงรอกูแป๊บนึงสิ กดไหม เออ ดึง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 สะดุ้งสะดุ้ง
อะไร
งั้นอะเออ
สะดุ้ง What the fuck สะดุ้ง
What the fuck สะดุ้ง
ไอ้เหี้ยสะดุ้ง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 อะไรวะ
ลงมาลงมาลงมา
โอ้เอาเฮ้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอเคโอเค
ว่าใช่เอออย่างเงี้ย มึงอย่าเพิ่งดิ
อ๋อโทษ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 
อ้าวแล้วพามขึ้นไงอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เออ อย่างนี้ก่อนนะมึงไปกลับกลับก่อนดิ มีสองตัววะมีตัวเดียว ไอ้นี่ก่อนตีก่อนตีตีตี
ทุบ มึงจักไหมทุบอะไอเวนเออ
เออนั่นแหละ แล้วขึ้นไป
แล้วเอามาเอามาขวางไม่ได้เหรอ ไม่ออกมาไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวนะ
นี่แค่ขึ้นลง
ไม่ได้ กระโดดไปเลยไอ้สัตว์ ต้องลงมาก่อน
เอ่อ
ทุบไปก่อนรอบนี้ ทุบก่อนรอบ โอเคขึ้นมาตรงกูขึ้นมาตรงกู อ๋อโอเคเออได้อยู่ได้อยู่ นี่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 แล้วก็พางไป
เร็ว ไอ้นี่อยู่ฝ่ายออโตบอทแน่ๆ
<laughs> ชอบไหมคอยาว
เฮ้ยเซฟิคอนมาแล้วโอ้ยเหี้ยอะ
You all right over there?
ไดโน เสาร์กระจาย
I totally saw that coming!
เหี้ยอะไรเนี่ย
เอาทำไงอะ อ๋อให้กระโดดขึ้น
เออไอสัตว์มึงก็รู้นี่
<laughs> เดี๋ยวไปเลย
เฮ้ย ไม่เฮ้ย
ชีวิตมึงอยู่นี่มากำมือกูแล้ว
เอาไงวะ โอ
อ๋อมันต้องไปอ๋อ
้ อย่างเดือดเลยเอา
ไอ้นี่ไงต่อ อ๋อมันต้องเลื่อนได้แต่มันไปแล้วโอเค
ว้า
นี่คืออะไร นี่คือเปิด ไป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 ตายแล้วมึงอะ
ฮึบฮึบ โอ้ยไอ้เฮีย อย่าพึ่งสิพ่อ
ไป
เออ
<laughs> มันต้องไปไงอะ
ใจเย็นใจเย็น ไม่มึงเอาลงก่อนเอาลงก่อนกูต้องเกาะเว้ย
กระโดด ต้องเกาะหรือเปล่าเออ อ๋อแล้วขึ้นไปเออกระโดด ไปสั้น
ตายซะ ไอ้เหี้ยตกใจหมด
นี่อะไรขึ้นไป ไอ้เจ้าใครจะมี
Oh, oh!
ตื่นเลยแหละไอ้เหี้ยหน้าโคตรเหี้ยเลย
อย่าโดโด
ดูลูกดูลูก ตาแม่งดิโคตรลอยเลย
Sorry, Mister Dino. Nothing personal. <laughs>
เกมปนปน
Whoa!
โอ้
Dude, maybe try a mint, okay?
ย
ยังเขียว
ไม่
เลย
Just out of courtesy. All right.
กูบอกแล้วโดนมา
ก็น่าเข้าด้วยเหี้ย
Whew.
กูบอกแล้วโดนมา
กินนี่ยังเขียวไปแล้วครับ
Cody, why do I smell smoke?
โคตรเหม็น เขียว
Smoke? I don't smell anything. Your nose has always been sensitive.
มึงไม่กดไว้เหี้ย
กูกดแล้วไอ้เวร
เอาเหรอ
มึงก็ไม่กด
Eh? Why do I see fire ahead?
โอ
เฮ้ยตาย้หาเลย
ยโอ้ย มีลาวาในบ้านกูด้วยเหี้ย
ไม่ร้อนเหรอวะ
Oh,
บ้านมีอย่างงี้จริงเหรอวะไอ้
oh no. Oh!
ก็บ้านกูอยู่อย่างนี้จริงกูกูบอกเลยว่ากูไม่อยู่แล้วบ้านกู
หน่วยทีฟอร์สที่กูยังชอบเลยวะ
เฮ้ย ไอ้ที่มีผีด้วย
มันฝึก
เอาว่ะ horror game
Oh.
เฮ้ย
โอ
Oh.
ก้ลายเป็นวันพีซเลย
ย
Hey, May, May, take the other one.
มีวันพีซอะ
เดี๋ยวเราเอาหาสมบัติแล้ว
This? Nice.
I feel like a hamster.
Yeah, well, look on the bright
ไปหา
ฮัม
side.
วันพีซที่หายไป
สเตอร์
At least all the toys that I bought Rose are finally coming in handy.
ฮัมสเตอร์
วันพีซที่หายไปอยู่ไหน
Yeah, like that one over there.
ไอ้เหี้ย
Yeah,
โอ้โห
ราเคน
ไอ้เหี้ยบอส
that's just a silly toy.
ไอ้เหี้ยนั่นใช่บอสวะน่ะ
Yeah, right.
เพื่อนเรามั้งไอ้โบ๊ทไอ้เหี้ยตัวขนาดนั้น
นี่คืออะไรอาร์
อันนี้คืออะไรอาร์ทีอ๋อ
ที อ๋อ อาร์ ที แล้วก็ไปเอ้ยเลี้ยวไงอะ อ๋อเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวก็คือทางเมืองอ๋อเลี้ยวก็ไปดิไปดิเลี้ยวดิไปดิ
แป๊บนึงดิจังมึงใจเย็นๆเพื่อน
เออแล้วก็ไปพร้อมกันเออ เลี้ยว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 แล้วยิงไงอะ
Steer straight, May!
We both have to steer straight.
มึงยิงไงแบบ
อาร์ ที
Yeah!
กด อาร์ ที กดอาร์
I can use firepower!
ที
อาร์ ที คือตัวเหี้ยเหรอวะ
They've got cannons too!
โอ้ยไอ้เหี้ย อาร์ สองอะเพื่อน
เออกูกดแล้ว
Get out of our
เมื่อกี้มึงก็
ไปไง
way!
ยิงอยู่นี่
วะอ๋อมันต้องเดินให้ด้วยมันต้องเดินให้ด้วย มันยิงเองนี่
มองหน้าหาพ่
How are they even operating those things?
อมึงเอ อไอ้สัสลงทะเล
อ๋อ อ๋ออันนี้คือยิง ไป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  เยี่ยมมือ สวิงเกม
You're out of here.
เออ ไอ้เหี้ยนี้ไม่เหมาะไม่เหมาะไม่ควรไม่เหมาะไม่ควร บุ้ม
ว้าวยิงว่าเอ้ยตัวเหี้ยนั่นจะไปโดน มึงจะเลี้ยวไปไหนอะ
ก็กูจะยิงนี่ไง
เออ
Big moves incoming!
เฮ้ยมีคนยิงเรามีคนยิงเรา
ไม่เหมาะไม่ควรไม่เหมาะไม่ควรไม่เหมาะไม่ควร
อย่าใส่ยอปีบ ใส่ยอปีบ
เย้ย
เนี่ยระเบิดแม่งเลย
โอ้
เยี่ยมมือ
Another cannonball! Move!
สัตว์กลายเป็นคาราได้ไปซะมึงอะ
โหยังเอาเลยเฮ้ยโอ้ยเรื่องความสามัคคีมากเลยว่ะ
ใช่วะ สามัคคีคือพัง
ไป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 โอ้โห
ไม่ต่อ
กว้างขนาดไหน มีระเบิดเยอะขนาดไหน
บ้านจริงหรือเปล่าเนี่ย
Ships ahoy!
Hey guys, we don't have to do this.
โอ้ ชิบหายแล้ว
We come in peace. May, I don't like their cannons.
เหี้ยอะไรวะน่ะ
แก๊ง ไหนเนี่ย
Neither do I. Attack!
มั่วฝั่งไหน
สัตว์ ไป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 ในซ้ายก่อนซ้ายก่อนซ้ายก่อน
เอ้ยหลบ
เหี้ยมันมันเดินนะ
ว้า
เฮ้ย ยิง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  เฮ้ยแม่งมันมีเป้าอยู่ตรงพื้นต้องรีบไปเออ
เออเออใช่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 
Seafood!
ซีฟู้ด
ซ้าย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 เอาเอาเรือจม
โอ้ยเรือดำน้ำเรือดำน้ำ
Watch where we're going!
ขวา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 หน่อย
มึงไปฝั่งไหนเอา
เฮ้ยลองไปยิงระเบิดดิลองไปยิงระเบิดดิ ระเบิดหน้ามึงอะ ออกมาต้องยิงให้มันโดนในพวกนี้นี่หว่า
ใช่เพื่อน
เดี๋ยวก่อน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  เออไอ้เหี้ยนี่จะตายแล้วไอ้เหี้ยนี่จะตายแล้ว
อ้อ
ซ้ำก่อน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  ไปยิงระเบิดยิงระเบิดดิวะยิงระเบิดยิงระเบิดเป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 ิด
ตาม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 
อย่าดักแม่ง
โอเคไม่โดนระเบิด
ตายหา ยิง เออ easy กู
เฮ้ย แล้ว
Nice
บอกเลย
ยังเดือดเลยว่ะโบ๊ทแล้วยังเดือดเลยว่ะโบ๊ท
collaboration.
Yeah, that was pretty good.
บอกเลยนี่มันโหมด easy
หมด easy ง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะ ไอ้เหี้ยนะ โอ
อย่าระ
I felt the heat off that one.
้
อย่าระเบิดเอ้ยตัวเหี้ยอะไรลงไปอะ
Oh, yeah. <laughs> We're
โอ
เพนก้วิน เหมือนหนาวเลยวะเนี่ย เหมือนเลโก้เลยแบบ
Straight into the icebox now.
เออน่า จะเลยกู
Hey, little fellas.
โอ้ย
เนี่ย going Merry ลิฟ อันนี้อันนี้ไปไหนวะ
Going Merry ไอ้โบ๊ทนี่แหละ Going Merry เพื่อน
<laughs>
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ยถอยดิถอยดิ
Maybe it's just doing some stretching.
ยิงได้วะยิงได้นี่หว่า
ต้องยิงมัน
โอ้ยอย่าขาเคน
Back into storage, toys!
ไอ้แว่นขวาดิขวาดิเหี้ยชนแล้ว
โอ้อย่าตีนะมึง
ไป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  เอาไปเปิดให้กูเลย
มึงต้องยิง
No, let us go! Oh,
อ้าว
why did you have to buy this stupid, ugly octopus?
It is not ugly in real life.
ไพเรตออนดิคาริเบียน
It is super cute and huggable. Hey, Mister Octopus.
ชิบหายแล้ว
Don't listen to her.
Mister Octopus
You are super cute. And you have such beautiful, uh,
You are super cute
โอ
arms. Do you work out?
้ ย
Please let us go.
แดงไม่เอา เอาใช่ไหมหมึก
You see? The art of flattery.
ไอ้หมึกเหลือง
Stop talking, Cody, and start shooting!
โอ้ยไอ้เหี้ยถ้ากูเป็นคนเมื่อไหร่นะจะจับแม่งลงถังขยะเลยไอ้เหี้ย
It's a whirlpool!
ตับแตกเลยจับไปทาโกยา กิเลย
Shoot our way out!
ตรงมาตรงมา
เฮ้ยไอ้บอสไอ้บอสมันหวดมันหวดมันหวด
เออไปไงไปขวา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 ก่อน เฮ้ยมึงขวาเกินมึงขวาเกิน
อ้า
โคตรแรง
That was not nice!
ยิงแม่ง ยิงแม่ง
It's working! Keep firing!
เฮ้ยบอส
ซ้ายก่อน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  เดี๋ยวเลือดแตก
We're the captains of these
เออ
กระจอกมากกระจอกมากกระจอกมาก
seas!
ยังหมึกนี่กระจอก
กระจอกมากกระจอกมาก
วอตมิสซี่
โอ้ยหูยนึกว่าไม่จะขวดเอ้าไม่เอาเราลงน้ำไปด้วยไอ้เหี้ย
แตก อ้าว วัด
Those are not friendly ducks.
ไอ้เหี้ยเป็ด
Keep them away!
ขวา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 
เฮ้ยเฮ้ยบอสบอสขวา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 
เออมันอ๋อมันต้องยิงเป็ดงั้นเป็ดระเบิด
ใช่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 
ยิงเป็ดระเบิด
โอ้ย
ขวาอยู่ขวาอยู่
ลูกตาแม่งไอ้เหี้ย
บอกเลยอยากไปไปซ้ายก่อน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  เอา
โอ้โหโหโห
ไอ้เรือตีลังกา
อย่างเท่เลย
Oh, yeah! You all right, May?
เย อะ
My head's spinning!
ไอ้ยขวาคืออะไรอะ
เฮ้ยขวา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 ไอ้พวก
ยังไงวะ โอ้โหกูจะแตกแล้ว
แต่แรงมากแต่แรงมากแต่แรงมาก
ไอ้แม่เรือจะแตกไอ้เหี้ย ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อน
เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มันขยับไม่ได้หรอวะเรือไหนโบส
โอ้ย ขยับได้ดิแต่มันขยับ
ขยับได้ขยับดิขยับหนีขยับหนีขยับหนีหน่อย โอ้โห
ไม่ไม่ไม่มันขยับหนีไม่ได้มันมันเออมันขยับได้นี่วะ
ขยับหนีได้เพื่อนขยับหนีได้
ตายสิ เห็นไหมซ้ายก่อนซ้ายก่อน
โอ้ยเออกูสายตั้งนานแล้วมึงดีเลยแอคทีเวตช้าเนาะไอ้เหี้ย
Okay, now I'm starting to feel sick too.
ยิงยิง ไอ้เหี้ยหนึ่งให้ตาย
Just don't throw up now.
เอ้ามึงไม่ยิง อ่ะ
Shut up and keep shooting!
ยิงอยู่ เห็นไหมเห็นไหมขวาขวาขวาเอ้ยซ้ายก่อนซ้ายก่อนซ้ายก่อนซ้ายแรงซ้ายแรง
โอ้ยยิงอะไรก่อนดี
อีกขวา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 
โอ้ย
ไอ้เหี้ยนี่ก็ขยันตีลังกากูแล้วเกิน
Hey, I think it's getting tired.
ตายแล้วตายตายแล้วอีกนัดเดียว
อืมได้เวลาไปอยู่ในซองแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเหลือแต่หมวก
โอ้ย